สวัสดีครับพบกับผมช่าง TOEY FAST ริมคลอง เรสซิ่ง คลิปนี้มาดูรถแมคโครครับ ก็จะลมแรงนิดนึงนะครับ กับทีมงานบานเจริญนะครับ เป็นรถแมคโครคันใหม่ เป็น เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มา น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งครับนี่ ไม่ได้มาถ่ายกำลังว่างนะครับ ก็ทำการลอกนาใหม่ๆเลยนะครับนี่ ก็รถดำก็วิ่งสี่คันนะครับ ก็ก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับนี่กับเจ้ายักษ์เขียวนะครับหกล้อลักกี้ยางใหญ่ตรงนี้ก็จะมีเป็นนาดินเหนียวนะครับ ใส่โคตรเยอะเลย เดี๋ยวพามาสัมภาษณ์เจ้าของรถนะครับ เอ้ยคนขับนะครับ
ไปแล้วพี่โดนโอ้ยออก
<laughs> โอ้ยกำลังเห็นหน้าไม่ได้เห็นหน้าดุนแล้ว
โอ้ยเห็นหยังเนาะขนมตายมัน
อ่ารถใหม่ไหม คือใหม่แท้
มีแต่อันมีแต่ขวดโคกนั่นแหละ
โอ้หอมกึบใช้ดีไหมครับรุ่นนี้
ดีครับ
เป็นรุ่นนี้ยังนี่อ๋อไปแล้วรุ่นไหน
ซุปเปอร์เอเกมนั่นแหละ
Super X ไหมเนาะร้อยสี่สิบมีล้อแท็กนะครับ ได้ตัวมา ได้ตัวมาจักบาทนี่
ฮะ
จักบาท
ยังจะบาท
นี่แหละ
เจ็ดหา
สิบเจ็ดหา
เออล้านหนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น
หลานเจ็ดแสนห้าหมื่นครับโอ้ ราคาไม่เล็กนะครับ แต่รถนี่ก็ ระดับกลางๆ ตัวกลางนะครับ แต่ก่อนเขาใช้สองร้อย แล้วทีนี้ มันย้ายยากไปนู่นไปนี่มันก็งานก็ คนออกเยอะเหมือนกันนะครับแมคโครนี่ ก็เลยมาเล่นตัวเล็ก กว่าเก่านะครับ ก็ได้ใช้เป็นร้อยสี่สิบ รถวิ่งน้อยนะครับ ก็พื้นที่ก็เหลือเยอะอยู่นะครับ ลมก็แรง มาต่อกันนะครับ เมื่อกี้ คลิปหลุดนิดนึงครับ มีสายเข้านะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย เสียงก็นิ่มๆเลยนะครับ รถดำก็มาแล้วนะครับ มาดูความไวของ เจ้าร้อยสี่สิบดูครับว่า จะเป็นยังไง เหมือนมันย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนลายให้ โอ้ทางนี้นี่ฝุ่นเลยนะครับ วันนี้เป็นวันนี้ลมแรงนะครับ พายุเข้า น่าจะถึงประมาณวันที่สิบหกได้มั้งครับ ก็ลม มาแล้วครับอีกคัน เจอสายหลอนแล้วครับ เอา ไป ไปครับ เดี๋ยวไปดูที่เทเลย ไป